รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองครับวันนี้ครับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ณขณะนี้แล้วก็ไม่อยากให้เป็นเทรนด์ครับเรามักจะเห็นนะครับเดินไปตามท้องถนนหรือไปสถานที่ต่างๆเนี่ย เรามักจะเห็นวัยรุ่นครับมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็น accessory อย่างหนึ่งนะที่หยิบขึ้นมาเรียกว่า pod นะฮะแต่ไม่อยากให้เป็นค่านิยมเลยครับหลายคนมีความเชื่ออย่างนี้ครับว่าการที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าหรือดูด pod เนี่ยนะครับจะทำให้ลดปริมาณการดูดบุหรี่มวนหรือแม้กระทั่งคนที่บอกว่าอยากจะเลิกบุหรี่หันไปดูดบุหรี่ไฟฟ้ากันมากยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆแล้วครับเราต้องมาดูกันครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีอันตรายมีโทษอย่างไรกันบ้างเปรียบเทียบกันระหว่างบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่มวนโดยทั่วไปครับความอันตรายที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้นวันนี้เองครับผมมาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งที่นี่เขามีการคิดวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับบุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกบุหรี่มวนได้หรือไม่นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับนายแพทย์ศักย์ศรมีลาภหรือคุณหมอกันนั่นเองครับคุณหมอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอกันครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเดินไปตามท้องถนนไปที่ต่างๆเนี่ยเราก็มักจะเห็นวัยรุ่นณปัจจุบันก็คือต้องบอกว่าเราพบเยอะ
ครับ ครับ
พบบ่อยมันเป็นสิ่งที่มาแทนในเรื่องของบุหรี่มวนไปเลยแหละเพราะว่าหนึ่งด้วยมีความเชื่อด้วยว่ามันสามารถที่จะลดปริมาณการดูดบุหรี่มวนได้
ครับ
คราวนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นก่อนละกันจุดเริ่มต้นนะฮะที่ ความสนใจกับการวิจัยในครั้งนี้คุณหมอเริ่มจากอะไรอะครับ
โอเคครับต้องบอกว่าส่วนตัวปัจจุบันเป็นแพทย์ประจำบ้านนะครับก็คือกำลังเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางอยู่ครับสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว
ครับ ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
ครับผม
ก็คือที่คลินิกของ เวชศาสตร์ครอบครัวของเราครับมันจะมีคลินิกเลิกบุหรี่อยู่ครับในคลินิกฟ้าใส ซึ่งคลินิกเนี้ยก็จะรับ ให้บริการในด้านของการให้คำปรึกษาในการเลิกบุหรี่ครับซึ่งเราก็พบว่ามีประชากรส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นนักศึกษา ในมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยครับที่มาปรึกษาในคลินิกของเราด้วยครับแล้วก็ประชาชนด้วยครับ
ครับ ครับผม ครับ
โดยส่วนใหญ่เราพบว่าที่มาปรึกษาเนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยที่อยู่ในช่วงประมาณสักวัย วัยรุ่นตอนปลายวัยผู้ใหญ่ตอนต้นอายุประมาณ 18-24 ปีประมาณเนี้ยครับ
ครับครับ
ทีนี้เขาก็มาปรึกษาในคลินิกแล้วปรากฏว่าในช่วงหลังๆนะครับประมาณสักปี 2000 หลังจากโควิดมาเนี่ยฮะเอาพูดง่ายๆก็คือมีเทรนด์หนึ่งที่มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมา
อืม อืม อ่าครับผม
โดย มีความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถนำมาช่วยเลิกบุหรี่มวนได้
อ่า
ครับทีนี้เขาก็ถามครับตอนนั้นก็ได้รับคำถาม
อืมครับ
จากประชาชนที่
ครับครับ
มารับการปรึกษาครับว่าเอ๊ะคุณหมอครับผมจะเลิกบุหรี่มวนผมใช้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยช่วยในการเลิกบุหรี่มวนได้ไหม
อืม อืม
ครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็ตอนนั้นเราก็คิดว่า เอ๊ะมันแล้วมันสามารถช่วยในการเลิกบุหรี่มวนได้หรือเปล่าครับก็เลยติดเข้าไว้ก่อนเลยไปหาคำตอบมา
อืม อ่า ครับผม
ก็ไปค้นไป search ไปค้นหางานวิจัยต่างๆครับในปัจจุบัน
ครับ ก็คืออันนี้คือจุดเริ่มต้นละจุดเริ่มต้นนะครับคืออย่างที่คุณหมอบอกไปว่าจากการสังเกตเนี่ยพฤติกรรมของคนไทยตั้งแต่ช่วงหลังสถานการณ์โควิด
ใช่ใช่
-19 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราพบว่าโดยเฉพาะวัยรุ่น
ครับ
เยาวชนวัยรุ่นเนี่ยหันไปดูดบุหรี่ไฟฟ้าดูดพอร์ตกันมากยิ่งขึ้นแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าณปัจจุบันนี้ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอร์ตที่เราเรียกกันเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยของเรานะครับยังไม่มีการอนุญาตให้นำมาขายได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดอยู่นะครับแต่คราวนี้วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดถึงกระบวนการเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆเราจะมาพูดถึงประโยชน์และโทษจริงๆกับความเชื่อที่หลายคนเนี่ยเชื่อกันเหลือเกินครับที่ผมเกริ่นไปนะฮะเชื่อว่าการหันมาดูดบุหรี่ไฟฟ้าสารนิโคตินเนาะที่เป็นอันตรายในบุหรี่เนี่ยจะทำให้ได้น้อยลงหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสังเกตคือเวลาดูดกันแล้วเนี่ยควันที่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นซึ่งบางแบรนด์บางยี่ห้อมันมีกลิ่นหอมด้วยซ้ำมันก็ทำให้คนคิดว่าไอ้แบบนี้เองเนี่ยมันเป็นไม่อันตรายนะครับอันนี้คือคุณหมอก็เริ่มได้รับ
ครับ
feedback เริ่มได้รับคนไข้ต่างๆเริ่มมาถามคุณหมอมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับว่าคุณหมอ
ครับครับ
ไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายไหมมันทดแทนบุหรี่มวนได้หรือไม่คุณหมอก็เอาจุดตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยของเรา
ครับ ครับ
พอคุณหมอได้คำถามมาแบบนี้แล้วคุณหมอเริ่มต้นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับก็คือพอไปค้นเนี่ยเจอว่าเรื่องประเด็นเนี่ยครับมันยังมีความขัดแย้งกันของผลงานวิจัยอยู่คือบางงานวิจัยก็บอกว่าสามารถเลิกได้
ครับ อืม
บางส่วนก็บอกว่าไม่สามารถช่วยเลิกบุหรี่มวนได้ผมก็เลยทำงานวิจัยนี้ขึ้นมาครับ
ครับ อืมครับผม
ทีนี้งานวิจัยชิ้นนี้ก็คือเราก็ทำกลุ่มเป้าหมายครับเป็นกลุ่มวัยผู้ใหญ่ตอนต้นหรือว่าวัยรุ่นตอนปลายเงี้ยครับก็อยู่ในกลุ่มของนักศึกษาระดับอุดมศึกษา
ครับ อืมอืม
อย่างเงี้ยครับโดยเรา scope ประชากรที่เข้ามาในการศึกษาอยู่ใน9จังหวัดภาคเหนือตอนล่างครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียง
ครับผม
กับโรงพยาบาลม.นเรศวรมากที่สุดใช่ครับ
เขตบริการของเราด้วยนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกับกลุ่มวิจัยตรงนี้แล้วก็เน้นเจาะกลุ่มคือวัยรุ่น
ใช่ครับ
ครับผม
ทีนี้กระบวนการก็คือเราได้มีการ ต้องบอกก่อนว่างานวิจัยของเราครับก็คือจะเป็นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็มาดูว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถช่วยลดระดับการติดสารนิโคติน
อืม ครับ อืมอืมอืมอ่าครับผม
ได้หรือไม่ครับ ทีนี้เราทำอันนี้เพราะว่าอะไรคือปกติในกระบวนการเลิกบุหรี่ครับ
ครับ
เราจะมีคะแนนอันนึงเขาเรียกว่าระดับการติดสารนิโคติน
อ่าครับผม
ครับมันก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้ช่วยในการเลิกบุหรี่คือถ้าเราสามารถลดคะแนนการติดสารนิโคตินนี้ลงได้
ครับ ครับ
ก็เขาก็จะมีแนวโน้มมีโอกาสเลิกบุหรี่ได้มากขึ้น
คือในบุหรี่เนี่ยสาเหตุที่ใครหลายๆคนติดบุหรี่เพราะสารหนึ่งที่ชื่อว่านิโคตินใช่ไหมครับสารนิโคตินนี้มันคือสารอะไรอย่างไงถ้าเกิดอธิบายง่ายๆกับคุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับ
ใช่ครับ ครับถ้าพูดง่ายๆสารนิโคตินก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งในบุหรี่ที่ทำให้ร่างกายของเรามีการติดบุหรี่ขึ้นมาครับมันติดเพราะว่าอะไรคือสารตัวนี้ครับมันจะทำให้
อื ม
สมองของเราครับมันหลั่งสารสื่อประสาทบางตัวขึ้นมาทำให้เกิดอาการติดอาการติดหมายความว่าถ้าเขามีการใช้ตัวบุหรี่ครับรับนิโคตินเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าเขามีการเลิกหรือว่าหยุดกระทันหันอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ อืมอืม ครับครับ
มันจะมีอาการถอน
อืม
พูดง่ายๆครับอาการถอนก็ทำให้เขาไม่สามารถเลิกได้ก็จะอยากไปเรื่อยๆใช่
อืมอืม อ่า ก็เหมือนสารเสพติดชนิดหนึ่งอะเนาะที่ว่าเรามีการเสพนานๆมีการติดนานๆถ้าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเลิกที่เขาเรียกว่าอาการลงแดงอาการถอนนี่แหละมีอาการเหมือนกัน
ครับ ครับ
กับนิโคตินตัวนี้
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมานะกับบุหรี่มวนเนี่ยเขาจะมีกระบวนการเนาะในการรักษาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่คุณหมอบอกว่าอันดับแรกเลยเราต้องวัดก่อนว่าการติดสารนิโคตินเป็นอย่างไรกันบ้างใช่ไหมครับแล้วยังไงต่อครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับทีนี้งานวิจัยของเราก็เลยโฟกัสที่2จุดครับคือบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ระดับการติดสารนิโคตินว่าบุหรี่ไฟฟ้าสามารถช่วยลดระดับการติดสารนิโคตินได้หรือไม่นั่นเองครับ
ครับครับ อืมครับผม
หลังจากที่เรา scope แล้วว่าประชากรที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเป็น9จังหวัดภาคเหนือตอนล่างวัยผู้ใหญ่ตอน
ครับ
ต้นใช่ไหมครับ
ครับครับ
เราก็ส่งแบบสอบถามออนไลน์ไปครับส่งเป็นลักษณะของส่งเป็นจดหมายปิดผนึกไปตามสถาบันอุดมศึกษา
ครับ อืม ครับ
ประมาณสัก54สถาบันครับถ้าที่นับได้คร่าวๆนะครับแล้วก็พอเอกสารไปถึง
ครับ อืม
นักศึกษาของแต่ละวิทยาลัยแต่ละมหาลัยครับก็จะทำการสแกน
ครับ
QR code แบบไม่ระบุตัวตน
อืมอืมครับ
ครับเขาก็จะตอบคำถามมาว่าระดับการติดสารนิโคตินเป็นเท่าไหร่
อืม ครับผมคืออันนี้
ครับเราก็จะทราบข้อมูล
ในการที่ตรวจสอบว่าระดับการติดสารนิโคตินเนี่ยคือแต่ละคนสามารถประเมินตัวเองได้หรือว่าเป็นลักษณะไหนยังไงครับ
ใช่ครับเป็นลักษณะของการอ่านแบบสอบถามแล้วก็ติ๊กตามรายข้อครับประมาณสัก10 ข้อครับ
อืม อ๋อ ครับผมก็จะประเมินออกมาได้
ใช่ครับ
ว่าระดับการติดสารนิโคตินของแต่ละคนเป็นอย่างไรครับคราวนี้คุณหมอได้มาแล้วว่าจำนวนประชากรที่เราระบุไว้เนาะแล้วก็
ครับ
การติดสารนิโคติน
ครับ
ผลเป็นยังไงบ้างครับณตอนนั้น
ผลเจอว่าคือเราจะแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่มครับคือกลุ่มที่ใช้บุหรี่มวนอย่างเดียว
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับบุหรี่มวนแล้วก็
อืมอืม
บุหรี่ไฟฟ้าอย่างเดียวครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันโดยกลุ่มที่เราใช้เปรียบเทียบคือกลุ่มที่เขาใช้บุหรี่มวนอย่างเดียวถูกต้องไหมครับว่าเปรียบเทียบปุ๊บกับอีก2กลุ่มที่เหลือเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับผม ครับครับ อืม
เราก็พบว่าพอเราติดตามไปครับเป็นระยะเวลาประมาณ12 เดือนหรือ 1 ปีครับตามไปทุก
ครับ
3 เดือนเราก็จะส่งแบบสอบถามไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดู
ครับ อืม
feedback แบบสอบถามกลับมาเราพบว่าแนวโน้มของระดับการติดสารนิโคตินนะครับใน3กลุ่มเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยคือไม่ว่าจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าใช้ 2อย่างใช้บุหรี่มวนเนี่ยเขาก็มีระดับการติดสารนิโคตินที่ใกล้เคียงกัน
ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งหลักความเข้าใจของคนที่บอกว่าการที่เปลี่ยนไปสูบบุหรี่แบบบุหรี่ไฟฟ้าดูดพอร์ตเนี่ยทำให้ได้รับสารนิโคตินลดน้อยลงอันนี้หนึ่งละผลที่ออกมาคือไม่ใช่แหละ
ครับก็คือเรื่องของระดับการติดสารนิโคตินจริงๆเราอาจจริงๆถ้าจะวัดจริงๆอาจจะต้องวัดเป็นจากทางลมหายใจจากทางปัสสาวะอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากเราก็เลยใช้วิธีว่าดูจากแบบสอบถามแล้วกันว่าเป็นยังไงครับคร่าวๆก็เจอว่ามันไม่ได้น้อยลงเลยไม่ว่าจะใช้บุหรี่อะไรก็ตามครับ
ครับครับ อืม ครับ อืมๆ ครับผม อืม ครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นงานวิจัยที่เราหามาได้แล้วก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลมาได้แล้ว
ครับ
จากการที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับคุณหมอมันชี้วัดอะไรได้บ้างมันส่งประโยชน์ต่ออะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับอย่างแรกเลยครับก็คือสามารถกลับไปตอบคำถามของกลุ่มประชากรที่เขาสงสัยมาถามเราได้ครับว่า
ครับครับ
บุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกบุหรี่ได้ไหมเราก็บอกเขาได้ครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่สามารถช่วยลด
อืม อืม
ระดับการติดสารนิโคตินได้ครับซึ่งระดับการติดสารนิโคตินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราใช้มอนิเตอร์การเลิกบุหรี่นั่นเอง
ครับ ครับ อา
อย่างนี้อย่างแรกครับ
ครับผมคุณหมอครับทำไม เจ้าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยังถึงพอเราเก็บรวบรวมมาแล้วเนี่ยจำนวนนิโคตินที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีความแตกต่างจากบุหรี่มวนเลยคุณหมอคิดว่าน่าจะมาจากสาเหตุอะไรยังไงบ้าง
จริงๆสาเหตุมีอาจจะพูดยากครับแต่ว่ามันก็จะมีทฤษฎีบางอย่างที่มันสามารถอธิบายได้บ้างครับก็คือบางคนก็จะบอกว่าเวลาที่เราใช้ตัวบุหรี่ไฟฟ้าครับมันอาจจะ
ครับครับ อืม
ตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีบางยี่ห้อบางชนิดครับที่มีปริมาณนิโคตินเหมือนกัน
ครับ อืมๆๆ
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่สามารถไปวัดได้ในงานวิจัยของเราก็จะเป็นข้อจำกัดนิดนึงว่าไม่สามารถวัดได้ว่า
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีนิโคตินหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็พูดยาก
ครับครับครับ อาครับ
ครับอันที่2ก็คือเรื่องของเวลาที่เราใช้บุหรี่ไฟฟ้าครับเขาอาจจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบอยู่กับคนสูบบุหรี่เยอะแยะครับที่เราเรียกว่า
อืมๆ อืม
second hand smoker เขาอาจจะได้รับนิโคตินจาก
อา บุหรี่คอนบุหรี่มือสองมือสามแบบเออถามเรื่องเนี้ยคุณหมอคืออย่างบุหรี่มวนเนี่ย
second hand ก็ได้ใช่ครับ
มันเคยมีงานวิจัยเนาะที่บอกว่าการที่เราไม่ได้สูบแต่เราอยู่ใกล้เคียงกับผู้ที่สูบและสูดควันเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนว่าบุหรี่มือสอง
ครับ
ถ้าเกิดบุหรี่ไฟฟ้าดูดพอตนะครับควันบุหรี่มือสองแบบนี้ก็ได้รับเช่นเดียวกันไหม
ใช่ครับได้รับเช่นเดียวกันใช่ครับ
อ๋อแบบเดียวกันเลย นี่คืออันตรายนะครับเพราะหลายคนที่ผมบอกไปครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางคนอยู่ใกล้ๆได้กลิ่นแล้วมันหอมกลิ่นบลูเบอร์รี่กลิ่นหมากฝรั่งกลิ่นอะไรต่างๆที่มาโอ้โฮบางคนแบบชอบ
ครับ
นั่งใกล้ๆเนี่ยโหสูดไปเต็มปอดเลยแต่อย่าลืมครับนั่นแหละคือนิโคตินทั้งนั้นเลยนะครับมีสารต่างๆเหมือนเปรียบเสมือนคุณสูบกับเขาไปด้วย
ครับ ครับ
นี่คืออันตรายที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
คราวนี้ครับคุณหมอครับพอเราได้ผลการวิจัยต่างๆออกมาและข้อมูลต่างๆออกมาเนี่ยคุณหมอจะมีการต่อยอดอย่างไรบ้างกับงานวิจัยชุดนี้ครับ
ครับ ครับด้วยข้อจำกัดที่กล่าวไปครับก็คือเรื่องของเราวัดจาก เขาเรียกว่าเป็น subjective ก็คือเราทำแค่แบบสอบถามเราไม่ได้ไปวัดลมหายวัดปริมาณของนิโคตินจากลมหายใจ
อืม ครับ ครับ
หรือว่าไปวัดจากตัวปัสสาวะซึ่งมันจะเป็นการวัดที่มันเป็นมาตรฐานนะครับเราไม่ได้ทำขนาดนั้นเราก็วางแผนว่าเราจะต่อยอดด้วยการวัดปริมาณนิโคตินจากปัสสาวะที่เราจะทำต่อครับ
อืม ครับ ครับผม อืม ครับผม
เพื่อที่จะให้ผลงานวิจัยเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้น
อืมครับผมอันนี้คือเป็นแนวทางในการต่อยอดนะครับประโยชน์จากครั้งนี้นอกจากที่คุณหมอจะได้นำไปบอกคนไข้เนาะที่เคยมาถามคุณหมอเนาะว่าการดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่างอย่างไรไหมคุณหมอได้มีการเผยแพร่ข้อมูลตรงนี้อย่างไรกันบ้างครับเพื่อให้ประชาชนวงกว้างเขาได้รับทราบข้อมูลตรงนี้กันบ้าง
ครับ ครับเบื้องต้นก็คืออันดับแรกคือตอนที่เราเจอปัญหาว่าเราไม่รู้จะตอบเขาไงครับเพราะว่าเราเจอว่าผลงานวิจัยมันขัดแย้งกันอยู่เราก็ได้ทำการ
อ่า ครับ
ตีพิมพ์บทความปริทัศน์หรือว่าเรียกว่า review article ครับลง
อืม ครับ
ในวารสารของราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ครอบครัวไปครับ
ครับผม
ตีพิมพ์ไปก็บอกว่ามันมีข้อจำกัดมากมายซึ่งเราก็ได้ทำงานวิจัยของเราเพื่อแก้ไขข้อจำกัดนั้นเพื่อที่จะตอบคำถาม
อืมอืม อ่า
ครับในปัจจุบันนี้ก็เลยอยู่ในช่วงกระบวนการของการจัดทำเขียน manuscript เพื่อที่จะตีพิมพ์ผลงานวิจัยเนี่ยครับให้เผยแพร่ในระดับชาติระดับนานาชาติต่อไปครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับแล้วก็ในวันนี้ครับรายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบผลการวิจัยตรงนี้เพื่อเป็นประโยชน์ด้วยนะฮะให้คุณหมอย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีแล้วกันครับว่าจริงๆแล้วผลการวิจัยออกมาความแตกต่างของบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้ามีความแตกต่างอย่างไรกันไหมครับเชิญเลยฮะ
ครับถ้าเกิดว่าจะสื่อสารสั้นๆครับให้เข้าใจง่ายๆก็คือจากงานวิจัยที่ของที่ทำไปครับก็คือเราพบว่าผู้ที่ใช้บุหรี่มวนผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือใช้บุหรี่ไฟฟ้าร่วมกับบุหรี่มวนเนี่ยในระยะยาวประมาณ1ปีนะครับเราพบว่าแนวโน้มของระดับการติดสารนิโคตินเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยไม่ว่าจะใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือไม่ใช้เขาก็มีแนวโน้มที่ไอตัวของระดับการติดสารนิโคตินที่ไม่แตกต่างกันครับ
ครับจากการที่เราพูดคุยกับคุณหมอกันมาตลอดทั้งช่วงรายการของเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าการวิจัยคุณหมอเนี่ยและก็การอธิบายความออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายและก็เป็นประโยชน์นะครับต่อคุณผู้ชมจริงๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เองครับส่วนหนึ่งก็ได้รับการส่งเสริมมาจากอาจารย์ประจำภาควิชาด้วยนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กันครับว่าเขามีการส่งเสริมนิสิตอย่างไรกันบ้างครับหลักสูตรต่างๆมีการปรับอย่างไรให้มีการผลิตงานวิจัยและก็สามารถเข้าถึงประชาชนในพื้นที่ได้ดีแบบนี้ช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ในยุคสมัยนี้ บุหรี่ไฟฟ้าถูกพัฒนามาเพื่อทดแทนยาสูบแบบเก่า บ้างก็ว่าปลอดภัย บ้างก็ว่าไม่เป็นมะเร็ง ดีไม่ดีก็ว่ากันไปตามข้อมูลต่างๆนานา อันที่จริงเราควรจะคิดว่าไอ้ที่ดีกว่า ปลอดภัยกว่า ยังไงมันก็ไม่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี เพราะมันผิดธรรมชาติการหายใจของเรา บุหรี่ไฟฟ้านี่ง่ายมาก กดปุ่มค้างแล้วก็ดึงยาวๆ ควันไอน้ำนี่ตลบอบอวน นี่แหละที่มันทำให้เท่ กลิ่นก็หอมซะด้วย มีตั้งแต่กลิ่นผลไม้ไปยังกลิ่นตัวสาว ยิ่งพอเขาบอกปลอดภัยกว่าบุหรี่ ทีนี้น้องๆหนูๆก็หามาลองตามผู้ใหญ่ แถมยังโมแต่งตัวทำความร้อนได้ดั่งใจ เพียงไม่นานบุหรี่ไฟฟ้าก็กลายเป็นไอเทมสุดเจ๋งเกลื่อนถนน นี่คือไม่ได้ชมบุหรี่ไฟฟ้านะ ลองมาดูต่อ ไอ้ควันไอน้ำที่ลอยขโมงอยู่เนี่ย มันมีนิโคตินที่คุณมองไม่เห็น มีสารนู่นนี่ที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ที่แน่ๆ เอาแค่นิโคตินที่เป็นสารเสพติดเราก็แย่แล้วนะ พวกนี้มีฤทธิ์ทำร้ายสมองโดยเฉพาะเยาวชน แล้วถึงจุดหนึ่งเราก็เสพติดนิโคติน มันจึงเป็นต้นต่อให้เราข้าม step ไปสูบอะไรที่ง่ายกว่าอย่างบุหรี่ ทีนี้ก็เต็มตัวเลย มาถึงไอ้น้ำยากลิ่นหอมๆ เวลามันโดนความร้อนเผาไหม้ ทีนี้มันจะเปลี่ยนจากไอ้หอมๆนี่แหละ ไปเป็นสารเคมีชนิดใหม่ รวมไปถึงสารก่อมะเร็งก็เป็นได้ ไอสารเหล่านี้เมื่อมีการสูดดมมากๆเข้า อวัยวะภายในของเราคงไม่ชอบนัก โดยเฉพาะปอด นี่แหละถึงบอกว่า ไอ้ที่ว่าดีกว่า ปลอดภัยกว่า มันก็ยังไม่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี เท่ากับการที่เราไม่สูบ แล้วยังเป็นการไม่พาเราข้าม step ไปสู่การติดบุหรี่จริงในอนาคตด้วย เอาเวลามาคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน สู้เอาเวลาไปคิดว่าจะเลิกยังไง จะดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ เชื่อไหมครับว่าเด็กไทย1 ใน 5 คน ได้รับอันตรายจากควันบุหรี่มือสองภายในบ้านตัวเองแท้ๆ และ1 ใน 2 คนเสี่ยงกับการมีพฤติกรรมสูบบุหรี่ในอนาคต ลองมาดูที่บ้านหลังนี้ว่าอะไรคือข้อเสียของการที่มีคนสูบบุหรี่ในบ้าน บ้านนี้มีโอกาสที่คนในครอบครัวจะเจ็บป่วยครับ เพราะมีการสะสมของควันบุหรี่มือสองและมือสามที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ หลอดเลือด และอันตรายที่สุดจนถึงขั้นมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดเลยครับ และยิ่งถ้ามีคนท้องภายในบ้าน ความอันตรายจะยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะสารพิษเหล่านี้สามารถแพร่จากแม่สู่ลูกผ่านทางรกได้ ส่งผลให้เกิดสภาวะครรภ์เป็นพิษ จนทำให้แท้งลูกได้ครับ หรือทำให้เด็กมีโอกาสที่จะเกิดความพิการปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่กำเนิด หรือความเสี่ยงที่จะเกิดโรคไหลตายในเด็กสูงขึ้น กับตัวคุณพี่ที่สูบบุหรี่ก็มีผลเหมือนกันครับเขาไม่รู้ตัวหรอกว่าการที่สูบบุหรี่ในบ้านมันทำให้พี่เขาสูบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาจะสูบเมื่อไหร่ก็ได้ว่างเมื่อไหร่พี่เขาก็สูบ และยังส่งผลให้ลูกของพี่เขามีโอกาสที่จะเริ่มสูบบุหรี่เพราะเห็นคนในครอบครัวสูบและการสูบบุหรี่ของพ่อแม่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลูกกลายเป็นคนติดบุหรี่ครับ ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าถ้าเกิดบ้านนี้กลายเป็นบ้านที่ปลอดบุหรี่จะส่งผลดีต่อคนในครอบครัวนี้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยคืออากาศในบ้านจะบริสุทธิ์และสดชื่นมากขึ้น เพราะจะไม่มีกลิ่นบุหรี่มารบกวน การสะสมของควันบุหรี่มือสองและมือสามก็จะไม่มี ทำให้สุขภาพของคนในครอบครัวดีขึ้น ถ้ามีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยแล้วทุกคนในครอบครัวก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ เรื่องนี้มีผลการวิจัยมารองรับด้วยว่าการไม่สูบบุหรี่ในบ้าน สามารถทำให้เลิกบุหรี่ได้ถึง 28% ในขณะที่บ้านที่มีการสูบบุหรี่จะเลิกบุหรี่ได้เพียง 16% เท่านั้นเอง และยังลดโอกาสที่ลูกของพี่เขาจะกลายเป็นคนที่สูบบุหรี่ด้วยครับ เห็นไหมครับว่าการที่มีบ้านที่ปลอดบุหรี่ส่งผลดีต่อคนทุกคนที่อยู่ในบ้านอย่างไรบ้าง ถ้าอย่างนี้แล้วก็มาร่วมกันทำบ้านของเราทุกคนให้กลายเป็นบ้านที่ปลอดบุหรี่กันเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักและเพื่อตัวของคุณเอง
จากเมื่อสักครู่นะครับที่เราไปพูดถึงงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่เราได้คำตอบกันไปแล้วนะฮะว่าบุหรี่ไฟฟ้ากับบุหรี่มวนนะฮะให้นิโคตินที่ไม่ได้แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอันตรายก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โสวรรณะกันนะครับท่านก็เป็นอาจารย์ที่คอยสนับสนุนงานวิจัยดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราคุยถึงงานวิจัยไปถือว่าเป็นงานวิจัยที่ได้ประโยชน์มากๆนะครับทำให้คำตอบกับคุณผู้ชมหลายท่านเลยนะและเป็นคำตอบเป็นอย่างดีจริงๆแล้วเนี่ยอยากถามว่างานวิจัยกับวงการแพทย์นะครับมีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง
ครับ อ๋อครับก็ผมว่าเหมือนเราพวกเรารู้กันอยู่แล้วงานวิจัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็ สิ่งที่เอามารักษาคนไข้ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยก็มาจากงานวิจัยเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ปัญหาอันหนึ่งก็คือว่างานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเอามาเกี่ยวกับคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นงานวิจัยที่มาจากต่างประเทศเนาะ
ครับครับ
นะครับงั้นไอเดียของ เราที่เราพยายามทำกันอยู่ก็คือว่า การที่เราจะเอางานวิจัยมาดูแลคนไทยโดยเฉพาะพื้นที่เนี่ยของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับคนไทย
ครับ อืมอืม
นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่เราทำให้งานวิจัยที่
ครับ
ทำในคนไทยเนี่ยมีคุณภาพได้อย่างไร
ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้เองก็คือเป็นสิ่งที่ทางด้านของหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านของมนเรศวรเนี่ยก็ให้ความสำคัญด้วยกับงานวิจัยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เราให้ความสำคัญอย่างไรกันบ้างเรามีการแบ่งอัตราส่วนงานการทำงานวิจัยการเรียนอะไรอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์
จริงๆก่อนที่เป็นเรื่องสัดส่วนเนี่ยมันคือเรื่องของการออกแบบอะว่า
อืมอืม
แพทย์ประจำบ้านเนี่ยจะมีเวลาอยู่กับเราเนี่ยรวมกัน3 ปีนะ
ครับ
3 ปีเนี่ยจริงๆแพทย์ประจำบ้านก็ต้องมาคอยคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยตั้งแต่เดือนแรกๆเลยว่า
ครับ
ตลอด3 ปีเนี่ยเขามีสเกจดูมีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง
อืมอืม
นะมันจะมีงานใหญ่ๆและงานย่อยๆที่ต้องทำเนาะ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็มีงานวิจัยเนาะเราออกแบบไว้ตั้งแต่ว่าปีแรก ในกระบวนการวิจัยเขาต้องได้เรื่องอะไร
ครับ
เช่นปีแรกต้องได้หัวข้อละ
ครับ
นะงั้นพอปีที่2ต้องได้กระบวนการเก็บละพอปีที่ 3เนี่ยก็ต้องพร้อมส่งตีพิมพ์เผยแพร่นะครับเนาะ
อืม
จริงๆพอพูดถึงนี้ที่แบบเฮ้ยแปลว่าพอปีแรกกว่าจะได้หัวข้อมันไม่ใช่ไปทำเดือนที่12ของปีแรก <laughs> ใช่ไหม
ต้องเริ่มต้นเลยแรกๆเลย
เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมฮะงั้นถามว่าเราแบ่งสัดส่วนงานวิจัยกับการอบรมแพทย์ประจำบ้านอย่างไรเนาะงั้นการอบรมแพทย์ประจำบ้านมีอยู่2กระบวนการหลักๆก็เป็นเรื่องของการอบรมเชิงวิชาชีพ
ครับ ครับ ครับผม
กับเรื่องวิจัยเนาะ
ครับ
งั้นเราพยายาม balance ระหว่างความเป็นวิชาชีพกับวิจัยเนี่ยอยู่ประมาณสัก 50-50
อืมอืม
พูดอย่างนี้ก็เหมือนจะเวอร์นะ <laughs> เหมือนจะเวอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่แพทย์ประจำบ้านเนี่ยเราไปดูแลคนไข้อะครับหน้าที่ของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ย เราจะพยายามชี้ประเด็นให้เขาเห็นว่าเฮ้ย
อืมอืม
ในประเด็นระหว่างดูแลประเด็นเรื่องนี้ทำวิจัยได้นะ
ครับ
ประเด็นนี้ทำวิจัยได้นะประเด็นนี้ทำวิจัยได้นะให้เขาเห็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
ช่องว่างหรือโอกาสที่จะทำวิจัยได้
ครับ
นะแต่ว่าแน่นอนมาเดือนแรกๆอ่ะแพทย์ประจำบ้านก็อาจจะ
ต้องปรับจูนกันหน่อยช่วงแรก
ไม่รู้จะทำอะไรดีใช่ไหมหน้าที่ของอาจารย์ก็ต้องคอยชี้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทำได้นะให้เขาเกิดความน่าสนใจอยากทำแต่ว่าสุดท้ายคนจะทำอ่ะก็เป็นแพทย์ประจำบ้านนี่แหละ
ครับ อืมอืมอืม คือฟังแบบอย่างนี้แล้วคือใครที่จะมาเรียนเนี่ยไม่ต้องกังวลเรามีทีมอาจารย์ที่
เราจะคอยชี้ให้เรื่อย
คอยชี้แนะให้ตลอดเหมือนเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดเวลาเลยนะฮะที่จะคอยชี้ประเด็นให้ท่านไปทำเนี่ย
ๆใช่ใช่
แบบนี้เองเนี่ยเราเลยมีงานวิจัยที่ออกมาและเป็นประโยชน์มากๆมีรางวัลต่างๆมาการันตีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คือจริงๆเรื่องรางวัลเนี่ยไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้แต่แรกนะครับเพียงแต่ว่า ในราชวิทยาลัยเวชศาสตร์ครอบครัวเองเนี่ยเรามีการอบรมเรามีการประชุมวิชาการที่เป็นระดับชาติเนี่ย
ครับ
อยู่หลายเวทีเนาะหนึ่งในเวทีที่สำคัญก็คือว่างานประชุมวิชาการเวชศาสตร์ครอบครัวประจำปีเนาะซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับเนาะ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่างานวิจัยแพทย์ประจำบ้านของเราเนี่ยก็น่าสนใจนะ
ครับ
แล้วก็ดูน่าจะดีนะก็เลยลองไปส่งให้เขาไป
ครับ
ขอไปนำเสนอในเวทีของเป็น
อืม
oral presentation ซึ่งก็เป็นแบบเวทีใหญ่เลยนะ
ครับผม อืม
ครับเนาะก็ ก็ได้ผลที่เราคาดหวังไว้นะก็คือว่างานวิจัยแพทย์ประจำบ้านของเราเนี่ย ก็โดยเฉพาะเรื่องวิจัยบุหรี่เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้รางวัลชนะเลิศนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราดีใจนะดีใจที่
อ่า ครับ คือรางวัลนี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดคือประโยชน์จากงานวิจัยที่ผู้ป่วยที่ประชาชนได้รับอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับอ่ะทิ้งท้ายแล้วครับอยากให้อาจารย์ได้ฝากเกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านของเราหน่อยแล้วกันครับว่าเรามีความโดดเด่นอย่างไรบ้างและผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาเรียนได้อย่างไรกันบ้างครับ
ก็แพทย์ประจำบ้านของเวชศาสตร์ครอบครัวที่ม.นเรศวรเนี่ยนะครับแล้วก็เปิดมาเข้าปีที่4ละนะครับนะ
อืม
ก็มีคนอบรมมาสมัครมาต่อเนื่องทุกปีนะครบทุกปีนะครับนะก็เราก็ ต้องคัดคนที่มีความสนใจนะก็ใครที่สนใจทั้งอยากอบรมในเชิงของเป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวที่เก่งเนาะแล้วก็สามารถทำวิจัยได้อย่างมีคุณภาพเนาะแล้วก็สามารถ work life balance ระหว่างเรื่องวิชาชีพแล้วก็วิจัยได้โดยที่
ครับ
มีความสุขได้ด้วยแล้วก็สามารถสร้างงานวิชาการที่มีประโยชน์ได้นะครับแล้วก็เชิญมาสมัครที่เราได้นะครับ
ครับผมก็ติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นนท์โสวรรณะเป็นอย่างมากเลยครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการชวนพี่น้องมองบ้านเมืองนะครับวันนี้ผมพิพัฒน์อพุทธและทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ